หิมะตกแล้วค่ะ บ้านนะคะ ดูสิ ต้นคริสต์มาสนี่ สีเขียวนะไม่ตายเลยนะต้นคริสต์มาส อันนี้ต้นอย่างก็บลูแต่ตา แต่ก็บ่ตาย ใบไม้มันร่วงนะคะ ต้นคริสต์มาสใบไม้มันร่วงนะคะ หิมะนะคะ นี่นะคะ เยับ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  ไป อันนั้น อันนั้น อันนั้นลงรถ ลงเก็บรถนะคะ บ้านนะคะ อุ้ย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 ลื่นลื่นลื่น ระวังลื่นนะคะ ไป อันนั้นบ้านหมาค่ะ บ้านหมาหมาสองตัวเลยหมาตัวใหญ่ใหญ่ โอเค ไปดีกว่า บ๊ายบาย ไปช้อปปิ้งกัน